นี่จะเป็น อี พี ที่สองนะครับผมกับการที่เราจะมารีสัตว์เลี้ยงโดยใช้รีสัตว์ชมพูทั้งหมด สิบ อัน หรือว่ารีสัตว์เลี้ยงรูเดียวนั่นเองเนื่องจากตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่นั่นเองนะครับอันละตกประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับเราซื้อได้มันสิบอันตกประมาณต้นทุนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดนะครับสำหรับค่าเสียหายในคลิปนี้นั่นเองส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะครับผมลิงก์ด้านบนขวาได้เลยในการรีหาแม็กสองมันจะออกยากขนาดไหนก็ไปดูกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับ อี พี แรกนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็ลุยกันได้เลยจ้ากับ อี พี ที่สองรีสัตว์เลี้ยงชมพูทั้งหมดสิบอันนั่นเองครับแล้วไปดูกันเลย
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
แล้วเราก็ไปซื้อกันเพิ่มเลยนะครับนี่สิบอัน เฮ้ยฮ่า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  เออรีสัตว์ชมพูได้ออกโรงแล้วไงของจริงมันคืออันนี้ไอ้หนุ่ม เมื่อกี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ อันเนี้ยเขาเรียกว่าของแท้ รูนี้ เนาะ ไป เออเออเออ เออขอดีๆนะลูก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  โดราเอมองแม็กเลดสามรูโชว์เด็กๆเขาไปที สาธุรูแรกครับผม กับลีชมพูร้อยสี่สิบเก้าบูท ไป แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไปดิครับไอสัตว์ทีละรูไปกันต่อทีละรูทีละรู อันไหนดีวะ แม็กเลดไหมเอาแม็กเลดออกดีกว่ารู้สึกไม่สนุกเราอยากใช้รีชมพูอันนี้มากกว่านี้ <laughs> ไอ้เหี้ยปากดีเลยสัตว์ดูดเลือดออก ดูดเลือดเอาดูดเลือดออก ไปรูต่อไป ไปต่อ ของมันดีแบบนี้ Max rate นะไอ้เหี้ย max rate ไป เออไอ้เหี้ยมานั่งซ้ำไม่จริงๆมันรีได้มากกว่าหลายรูแต่มันใช้เห็นปะจำนวนใช้อะครับจาน อังอังอังตัดเตปะกัตตะกติโดละเอ มาอือ โดละเอมัน มือมันสวยรูปมือมันสวย เอาดิฟเลตออก ดิฟเลตมันยืนได้นะเว้ย แต่อยากได้รูปมือมากกว่า รูปมือแม่งสวยเน้นสวยอย่างเดียว ไม่เน้นใช้นะเน้นสวย มือมันเท่ดิ <laughs> ชอบมือ โดและเอมังไง เพลงน่าจะฟังไม่รู้เรื่องใช่ มา เอาดาบออกครับทุย สวยๆสิบรูไอ้เหี้ยคีแอมแอทแทกเหี้ยก็ได้ <laughs> รูปมือ เน้นสวยครับอาจารย์เน้นสวยเราไม่เน้นอะไรเน้นสวยขอมือ <laughs> ขอมือ เฮ้ย เดี๋ยวต่อต่อไปออกเว็บกูจะเอาอันนี้ออก คีแอมแอทแทก เลดแม็กห้าอันห้าสี่สามสอง อ่าถือว่าสวย ถือว่าสวย อืม มือเพียบเลยเรามือเพียบเลยงั้นเอาดาบออกเอาเอามือดีกว่าเพราะมือสวยกว่า เอาวันนี้ออกดีกว่าปะเพราะว่า resist crit damage ก็มันมันมันถึกอะเราไม่อยากได้ถึกอันนี้มันอย่างน้อยก็เป็นโจมตี แอด damage ก็ยังน้อยก็มี damage นิดนึง รีคิดาออกเนาะเออคิดเหมือนกันไปะลุยกันต่อ เหลือสาวสุดท้ายครับ ไป แอดมันแอดมันก็อย่างน้อยก็เป็น damage ครับอาจารย์อย่างน้อยนิดนึงก็ยังถือว่าเป็น damage ไง แม็ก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  โอ้ ไอ้เหี้ย ถือว่าใจเย็นถือว่าใจเย็นเอาเอาแม่นเอาแม่นออกเลยอะ เหล็กสองอันขอแม็กอีกสองรูขอขอแม็กขอแม็ก ขอแม็กลุย เฮ้ยวันนี้ไอ้นี่มาว่ะ วันนี้ผมมากับมากับเพลงนี้ว่ะ ห้า อ๋อ ไป เอีย ไม่เอาไม่เอามานาไม่เอาจาน มันไม่สวย อันสุดท้าย เชี่ยสิบอันไม่มีนักเลงเลยอ่ะ โอ้โห อีเหี้ย มันเอาสามรูท้ายอ่ะ เฮ้ยแต่ก็ถือว่าสวยแล้วถือว่าสวยแล้ว ถือว่าสวยแล้ว นะครับก็คือสิบรูที่เรารีไปก็ถือว่า โอเคไหม โอเคนะผมว่าโอเคถึงแม้ว่าเราจะไปผิดหวังไอ้สิบอันสุดท้ายอ่ะถ้าสิบอันผมรีสิบอันสุดท้ายผมได้มาประมาณเนี่ยเพิ่มมาสี่ห้ารูผมว่าถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่เลยครับได้ได้รีซิคิเลตมาสองอันด้วยนะครับถือว่าถือว่าดีเลยแหละแล้วก็ได้คีมันหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เลทมาหนึ่งถือว่าดีถึงแม้ว่ารูท้ายมันจะกระโปงไปหน่อย จริงๆตัวผมตอนนี้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะเน่าอยู่ประมาณสามรูเน่าอยู่ประมาณสามรูถ้าเปลี่ยนสามรูนี้เป็นเป็นอย่างอื่นได้อะผมว่าแม่ง work โคตร work แต่ถามว่ามันหมดเยอะไหมผมว่ามันหมดเยอะแหละประมาณนั้นนะครับไปจัดกันได้ผมแนะนำนะผมแนะนำถ้าจริงๆในมุมมองผมว่าอยากให้ซื้อทุกคนนะไอ้ร้อยสี่สิบเก้าบาทมันถูกมากจริงๆนะครับมันถูกมากจริงๆครับ